สวัสดีทุกคน เมื่อพูดถึงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลายคนจะนึกถึงวาฬทันที แล้วถ้าพิจารณาสัตว์บกแล้ว สัตว์ชนิดไหนมีขนาดใหญ่ที่สุด หนักกี่กิโลกรัมกันแน่ มาดูเกร็ดความรู้กับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดใน ห้า อันดับแรก ที่ยังคงมีอยู่บนโลกในวิดีโอนี้ อย่างแรก งูหลามอนาคอนดา งูหลามอนาคอนดาถือเป็นสัตว์ประหลาดในแม่น้ำอเมซอนอเมริกาใต้ มันยาวได้ถึง เก้า เมตรและหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กก พวกมันอาศัยอยู่ตามลำพังแต่มีความดุร้ายมาก แม้ว่าจะไม่มีพิษเหมือนงูทั่วไป แต่ในทางกลับกันงูหลามอนาคอนดาก็มีพลังที่น่ากลัว เมื่อตรวจพบเหยื่อ พวกมันก็จะจู่โจมและกัด จากนั้นจึงใช้ร่างกายบีบเหยื่อจนตายแล้วจึงกินช้าๆ งูเหลือมอนาคอนดาอาศัยอยู่ในน้ำแต่ไม่กินสัตว์น้ำ เหยื่อที่พวกมันโปรดปรานคือจระเข้งูอื่นๆแพะ หรือแม้แต่เสือชีตา ชั้นไขมันหนาและผิวหนังหายากทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายของการล่าโดยมนุษย์อย่างผิดกฎหมาย จำนวนงูเหลือมอนาคอนดาลดลงทุกวัน และตอนนี้เรายากที่จะมองเห็นในความเป็นจริง อย่างที่สี่ หมีขั้วโลก หมีขั้วโลกอาศัยอยู่ในอาณาเขตของห้าประเทศ พวกมันอาศัยอยู่นอกชายฝั่งทางเหนือ และตะวันตกเฉียงเหนือของอลาสก้า แคนาดา กรีนแลนด์ นอร์เวย์ และรัสเซียประชากรหมีขั้วโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ตัว โดยประมาณร้อยละหกสิบในแคนาดา หมีขั้วโลกเพศผู้ที่โตเต็มวัยจะมีน้ำหนักระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม และบางครั้งอาจมากกว่า แปดร้อย กิโลกรัม ตัวเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก เมตร ตัวเมียมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของตัวผู้ นอกจากขนปกคลุมสีขาวที่พรางตัวและกันน้ำแล้ว หมีขั้วโลกยังมีชั้นไขมันหนาถึง สิบ เซนติเมตร ที่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แม้อุณหภูมิจะลดลงถึงติดลบ สี่สิบ องศา เมื่อออกล่า พวกมันจะเคลื่อนที่อย่างเงียบๆเหนือน้ำแข็งโดยก้มหัวให้ต่ำ ใช้ขาหลังดันตัวเองไปข้างหน้า และเมื่ออยู่ห่างจากเหยื่อประมาณ หนึ่ง เมตร พวกมันจะโจมตีอย่างรวดเร็วและฆ่าเหยื่อ อาหารจะถูกแปลงเป็นพลังงาน ใต้ชั้นไขมันเพื่อมีชีวิตรอด ในบางครั้งที่หาอาหารได้ยาก ในปัจจุบัน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้น้ำแข็งในอาร์กติกละลายเร็วขึ้น เดือนที่ร้อนก็จะยาวนานขึ้นเช่นกัน ดังนั้นหมีขั้วโลกจะต้องอดอาหารนานขึ้น และนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภายในปีพ.ศ. สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หมีขั้วโลกจะสูญพันธุ์ อย่างที่สามแรดเผือก แม้ว่าจะเรียกว่าแรดเผือก แต่ผิวของพวกมันก็มีสีเทาเหมือนแอชอเหมือนแรดอื่นๆ นักชีววิทยากล่าวว่า เหตุผลที่แรดนี้ถูกเรียกว่าสีเผือก เพราะว่าต้นกำเนิดของสัตว์ชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกา พวกมันมีปากที่กว้างมาก และริมฝีปากที่หนามาก นั่นเป็นเหตุผลที่ชาวพื้นเมืองแอฟริกันเรียกพวกเขาว่าแรดปากกว้าง เมื่อโตเต็มวัย แรดเผือกมีน้ำหนักมากถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม หนักกว่าคนปกติกี่เท่า ลองคำนวณดูสิ เราเอาเฉลี่ยผู้ใหญ่ชายหนึ่งคน จะหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม สิบ คน จะ เจ็ดร้อย กิโลกรัม หกสิบ คน จะหนักประมาณ สี่พันสองร้อย กิโลกรัม ดังนั้น แรดเผือกหนึ่งตัว จึงเท่ากับผู้ชายที่โตเต็มวัยมากกว่า หกสิบ คน ตัวอย่างง่ายๆ เช่นนี้ทำให้คุณสามารถจินตนาการได้ง่ายว่า แรดเผือกตัวนี้ใหญ่แค่ไหน เราทุกคนทราบดีว่า แรดเป็นสินค้าหายากมากของที่ทำมาจากแรดนั้นมีราคาแพงมาก มีแต่คนรวยเท่านั้นที่กล้าใช้ นั่นเป็นสาเหตุที่การล่าแรดเพื่อเอาเขาของมันเพิ่มขึ้นทุกวัน แม้จะมีการห้ามจากประเทศต่างๆ แต่คนขายเนื้อยังคงล่าแรดทั้งกลางวัน และกลางคืนโดยเฉพาะแรดขนาดใหญ่ โชคดีที่แรดยักษ์นี้เป็นหนึ่งในสี่ชนิดของแรดที่ยังคงมีอยู่ หากคุณต้องการเห็นด้วยตาของคุณเอง ให้ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนใต้ของแอฟริกา ดีกว่าแรดเผือกและอันดับสองคือ ช้างทะเลเหนือ ช้างทะเลตัวนี้ไปไหนไม่ได้ แค่มองก็รู้ทันที พวกมันมีงายาวสองงาและมันแข็งแรงมาก ด้วยสายพันธุ์นี้ ตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะมีความยาวได้ถึง สี่ เมตร และมีน้ำหนักมากกว่าแรดเผือกมากกว่า ห้าพัน กิโลกรัม โดยมีน้ำหนักมากกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม และผู้ชายที่โตเต็มวัยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวรวมกัน น่าสนใจมากใช่ไหม ไม่เพียงแต่มีน้ำหนักมาก แต่สัตว์ชนิดนี้ ยังมีอายุขัยค่อนข้างยาว และอาศัยอยู่เป็นฝูง นอกจากนั้น พวกเขายังมีบทบาทสำคัญในชีวิตของชนชาติอากติก โดยให้เนื้อไขมันหนังงา และกระดูกเพื่อความอยู่รอด แต่ด้วยเหตุนี้จำนวนช้างทะเลจึงลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายรัฐบาลสั่งป้องกันการฆ่าสัตว์ชนิดนี้ กว่าทศวรรษที่ผ่านมาจำนวนช้างทะเลเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมกับมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม จึงมักจะกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆไม่มีสมาธิเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป และสุดท้ายที่เหนือกว่าสัตว์อื่นๆทั้งหมด เพื่อครองตำแหน่งบนสุดคือ ช้างทุ่งหญ้าแอฟริกัน ช้างตัวผู้ขนาดใหญ่สามารถมีน้ำหนักตัวได้ถึง แปดพันห้าร้อย กิโลกรัม และสูงมากกว่า สี่ เมตร ช้างตัวเมียที่เล็กที่สุดสูงเพียงเมตร และหนัก สามพัน กิโลกรัม โดยทั่วไปแล้ว ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของพวกมัน ในทุ่งหญ้าสวรรณาของแอฟริกา ช้างป่าเกือบทุกชนิดไม่ได้ถูกโจมตี โดยสัตว์ใดๆรวมทั้งผู้ล่าด้วย ลักษณะเด่นของงวงชนิดนี้ แตกต่างจากช้างชนิดอื่นคือมีหูที่ใหญ่มาก นอกจากนั้น งายังยาวได้ถึง สาม เมตร ซึ่งเกือบเท่ากับความยาวของช้าง ดังนั้น เมื่อคุณเห็นช้างที่มีงายาวขนาดใหญ่ นั่นคือช้างแอฟริกันแพรี ช้างโดยทั่วไปไม่เพียงแต่มีรูปร่างสูงเท่านั้น แต่ยังมีสติปัญญาที่จัดอยู่ในอันดับต้นๆในบรรดาสัตว์ต่างๆ พวกมันมีความทรงจำที่ดีมาก ควานช้างมักใช้ความสามารถนี้ในการนำฝูงสัตว์ไปในการค้นหาแหล่งน้ำและอาหาร เราจึงได้เรียนรู้สัตว์ที่หนักที่สุดในโลก ห้า อันดับแรกแล้ว หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกของสัตว์ หรือมีคำถามใดๆ เพียงคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอให้เราตอบ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่